สวัสดีครับ เราจะมาดูการตัดต่อคลิปที่เกิน ห้า นาทีโดยใช้แอป CapCut ในมือถือนะครับ สัญลักษณ์แอป CapCut เป็นยังไง เป็นอย่างนี้เลยนะครับ หน้าแอปก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ที่ผมวงไว้นะ แล้วก็คลิป ห้า นาทีนี่ครับแอป CapCut ดูยังไง อันนี้ หนึ่ง นาทีนะครับ แต่ว่า ห้า นาทีที่เราจะใช้คือตัวนี้ครับ ผมทำเอาไว้ ห้า นาที จิ้มไปที่แอปเลยครับ หรือว่าอันนี้มันจะขึ้นในนี้นะครับ ใครที่จะขึ้นใหม่นะครับ My Project ครับ เข้าไปที่ My Project แล้วก็ไปเลือกคลิกเครื่องหมายนี้แล้วก็มาที่เพิ่มข้างล่างสมมุติเป็นรูปนี้ เพิ่มข้างล่างนี้นะครับ แต่ของผมจะไปใช้คลิปเมื่อสักครู่คลิปนี้นะครับ เกิน ห้า นาทีแล้วนะครับ แล้วตัดตอนต้นในสอนไปในคลิปที่แล้วแล้วนะครับ ตัดตอนต้นตอนกลางตอนท้ายเหมือนกันครับ อันนี้ผมจะย่อนะครับ ให้มันเล็กลงจะได้เลื่อนง่ายนะครับอ่ะนะครับ นี่ คราวนี้ส่วนข้างหลังๆเนี่ย เกิน ห้า นาทีครับ ดู Playhead วิ่งอันนี้ สี่ นาที ห้าสิบสอง ครับ พอมาตรงนี้ ห้า นาทีกว่าแล้วครับ เห็นไหม มันจะส่ง LINE ไม่ได้ LINE จะให้แค่ ห้า นาทีครับ ผมจะ สี่ นาที ห้าสิบแปด วินะครับ ก็ Playhead จะตรงตรงนี้นะครับ ดูยังไง สี่ นาที ห้าสิบแปด วินะครับ ดูตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ครับ คลิปนี้ยาวทั้งหมด ห้า นาที ยี่สิบสอง วิ ให้ไปที่แก้ไขครับ มาที่แบ่งฉากครับ แบ่งแล้วนะครับ แบ่งแล้วจะขึ้นตรงนี้ครับ เห็นไหม เดี๋ยวแบ่งให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขยายให้ดูก่อน อ่า ผมขยาย สมมติเป็นอันนี้นะครับ ขยายให้ดูว่าการแบ่งแล้วจะเป็นยังไง มาที่ตัด อ่า แก้ไขนะครับ แล้วก็แบ่งฉากนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ขอบขาวๆนี่จะขึ้นมา โดยปกติจะเป็นตัวนี้นะครับ เนี่ย ปกติมันก็จะเป็นอย่างนี้ไม่มีอะไรนะครับ พอเขาแบ่งแล้วเขาก็จะมี transition ให้เรา ตรงนี้นะ นี่คือส่วนที่ผมแบ่งนะครับ เมื่อสักครู่ อ่า คราวนี้มันเกิน ห้า นาทีอยู่ใช่ไหม เราแบ่งไปแล้วนี่ไง เราจะเอาตรงนี้นะครับเนี่ย ขยาย ไอ้นิ้วโป้งนิ้วชี้ขยาย เอาแค่นี้นะครับ ตรงนี้ สี่ นาที ห้าสิบเก้า วิไม่เอา เอา สี่ นาที ห้าสิบแปด ส่วนที่เหลือ จิ้มเลยครับ แล้วก็เลื่อนมานี่ จิ้มที่ตัวแอปเลื่อนนี่แล้วก็ลบครับ เหลือเราไม่เอา ลบ จิ้มคลิปลบ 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 จิ้มคลิปลบนะครับ ไปเรื่อยๆ อ่า สังเกตว่า แอป CapCut เขาจะมีบทส่งท้ายอย่างนี้นะครับ ให้เราตลอด ซึ่งเราจะไม่เอานะครับ ตรงนี้ จิ้มที่บทส่งท้ายนะครับ จะขึ้นขอบขาวๆเห็นไหม แล้วก็ไปที่ลบเหมือนเดิมครับ อันนี้ก็ไม่มีละ พอเราเพย์เพย์สุดได้แค่นี้ครับ เพย์สุดแค่นี้ อันนี้ทำไงต่อ ก็เสร็จแล้วครับ ก็ส่งออกเหมือนเดิม เหมือนกับการที่เราทำตัดต่อตรงหัวคลิปที่แล้วนะครับ อันนี้คือการตัดต่อตรงท้าย สามารถส่ง LINE ได้แล้วนะครับ ห้านาที เดี๋ยวผมพอสไปก่อน อันนี้คือ render เสร็จแล้วครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้น ตรงนี้ หรือใครจะส่งไปแอป TikTok ข้างล่าง แอป Facebook Instagram ทั้งหลายแหล่ได้เลยครับ พอเสร็จสิ้นเสร็จแล้ว CapCut จะมาขึ้นที่หน้าจอตรงนี้ให้ครับ กับเราออกไปหน้าแกลเลอรี่นะครับ ออกไปหน้าแกลเลอรี่ หรือรูปภาพนะครับ อ๋อ รูปภาพอยู่ละ นี่ก็จะขึ้นตรงนี้ให้เราเลยนะครับ โอเค คลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ